สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Auto Channel นะครับ วันนี้ก็มาเข้าป่าอีกแล้วครับ มาหมายซอยสิบเก้านะครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ วันนี้จริงก็มาแต่เช้าเลยนะ มาตั้งแต่หกโมงครึ่งอะครับ ตอนนี้ผักแดกแล้วครับ นี่ครับมาสามคัน ปลาก็ยังไม่ค่อยกินนะครับ ผมมาตั้งแต่น้ำยังไม่ลงอ่ะ นี่ครับติดผักไปแล้วนะครับหนึ่งคัน แต่ตอนนี้น้ำลงแล้วในคันนี้ติดผักไปแล้ว ตอนนี้น้ำขึ้นเลยนะครับ ผมมาด้วยน้ำผมมาด้วยน้ำลงจัดเลยครับ น้ำแห้งเลย ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นเลยนะครับ น้ำเริ่มไหลขึ้นแล้ว แต่ปัญหาตอนนี้คือมันติดผักอยู่นะครับ ผักวันนี้มีเข้าอยู่นะครับ แต่ก็น้อย บรรยากาศก็สวยงามครับ วันนี้มาในวันพุธนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นวันพระด้วย ไม่รู้ปลาจะแดกหรือเปล่าครับ มาวันพระกันเลยทีเดียวตาเอ๋ครับผม นี่ครับ นี่หมายซอยสิบเก้านะครับผม มีปลาดุกเหมือนกันนี่ ไซส์พอใช้ได้เลยนะครับ เกือบเกือบโลครับตัวนี้ แม่ซอยสิบเก้าก็มีปลาดุกนะครับ นี่ครับผม โฟกัสหน่อยสิทิศเออโฟกัสหน่อย เดี๋ยววางให้ดูกันเลยนี่ นี่ครับ นะอ่า เห็นไหมครับเกือบเกือบโลครับผมใช้ได้ใช้ได้สวยงาม มีแผลโดนกัดหน่อยๆครับแต่ไม่มีปัญหา แดกได้ครับ แน่ซูมเลย นี่ ให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ รับประทานตะกร้อนะครับผม เห็นไหมเอ่ยนี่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  นี่ครับ แดกตะกร้อครับผม นี่ครับปลากันเลย สูตรเขานี่ดีจริงๆนะแดกยังกระทั่งปลาเกตปลาหนังครับโอเคเก็บแล้วครับเก็บแล้วสักครู่ ปลาใหญ่มาอีกตัวนะครับ นี่ ใหญ่จริงๆ เนี่ย เบลเลอร์เลย แดกตะกร้อเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยกะว่าจะเป็นปลาดุกใหญ่ตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นไอตัวนี้ครับผม เห็นไหมเอ่ยนี่เขาตัวเป็นโลเลยนะครับ โอ้โหกินเบ็ดนิ่งเลยกะแล้วเฮียดึบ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 เบาๆ โดนจนได้ครับโอเคนึกว่าท่านี้ นึกว่าท่านี้จะไม่มีเลยนะครับปลา ช็อกเกอร์มีครับผมตัวใหญ่เลยแหละ ตัวเบลเลอร์เลย โอเคเดี๋ยวปลดทิ้งก่อนนะครับผมไม่ทิ้งเอาไว้แม่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเผื่อตอนเย็นๆใครเข้ามาก็จะได้มาย่างกินกันนะครับผม เที่ยงครึ่งเลยนะครับ ปลายังไม่แดกอีกเลยครับผมตั้งแต่ได้ช็อกเกอร์มาแล้วก็เงียบเลย สงสัยอย่างที่เขาว่าครับวันพระปลาไม่ค่อยแดก เนี่ยครับวันพระ ปลาไม่ค่อยกินเลยนะครับตอนนี้น้ำลงเยอะแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยไหลครับ น้ำไหลน้ำขยับลงแล้วครับเนี่ยผักก็เริ่มลอยแต่ว่าน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ว่าจะลองเฝ้าอยู่ก็เหลือประมาณสองชั่วโมงกว่าครับ กลับประมาณสามโมงครึ่งเหมือนเดิมครับวันนี้ ตอนนี้นิ่งเลยครับนิ่งมากๆปลาไม่แดกเลย ไม่ฉวยเลยตั้งแต่นั่นแหละครับ ตั้งแต่ช็อกเกอร์ตัวนั้นแล้วก็นิ่งไปเลยครับ สตันไปเลยเงียบกริบ จะนอนก็ขี้เกียจนอนแล้วครับ เนี่ยครับนิ่งเลยไม่เอาเลยมีแต่เล็กๆมากวนแล้วก็ต่อจึ๊ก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  แล้วแล้วก็ทิ้งไปครับไม่มีกฎเลยคัน คันยังสงบนิ่งเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ปลาใหญ่ไม่มีเลยครับท่านี้สงสัยจะไปอยู่พระรามห้ากันหมดแล้วมั้งครับ แม่งมาไม่ถึงนี่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข่าวเดี๋ยวฟังข่าวก็พระรามห้าเดี๋ยวดูครับขายแม่งก็ไปเยือน ทุกที่ครับพอปลาเยอะมันไปหมดแล้วครับไปกวนหมดแหละ นั้นทำใจครับพระรามห้าเดี๋ยวขายไปแน่ครับ คงตกได้อีกไม่นานแล้วครับขายขายกวนแน่ๆยังไงก็กวนเชื่อผมเถอะ ทุกที่แหละครับผม พอรู้ว่าปลาเข้ามันไปหมดครับเพราะฉะนั้นทำใจไว้ครับเดี๋ยวมันไปแน่ ตอนนี้นิ่งครับ เฉยๆเลยครับ นิ่งไปเฉยๆอย่างนั้นเลยครับสตันไปเลย น้ำเริ่มขยับครับ จริงๆน้ำก็เริ่มแรงนะปลามันไม่ฉวยแล้ววะ นี่ครับน้ำเริ่มแรงเหมือนกัน ตอนนี้ก็โชคดีมาหน่อยนะครับได้ปลาดุกมาตุนไว้ในมือและหนึ่งตัว ถ้าไม่ได้ปลาดุกนี่คงจะแห้วครับอย่างเฮี้ยเลยดีกว่าถ้าไม่มีปลาดุก นี่ก็สบายๆครับไม่รีบไม่ร้อนแล้ว กินก็กินไม่กินก็เรื่องของมึงครับ จะบ่ายสองโมงแล้วนะครับ ก็ เกือบนิ่งครับได้มาอีกสองตัว ปลาสร้อยครับผม ก่อนหน้านี้ก็มีครับมีข่ายมาปาดหน่อยนึงรู้สึกพักนี้จะเข้ามาลึกแล้ว ทำใจครับมันเป็นทุกท่าแล้วครับ พระรามห้าก็เตรียมตัวไว้นะครับผม มันไปแน่แล้วครับพอรู้ว่าตรงไหนปลากินดีๆเนี่ย มันไปแน่นอนครับ นี่ก็โดนไปแล้วครับหนึ่งทีแต่ก็ไม่ไม่ติดเรารู้สึกว่าจะเก้าเดี๋ยวนี้พักนี้ เข้าใกล้เยอะครับ เช้าเห็นแล้วได้ปลาดุกไปมั้งครับเลยปาดเข้ามาซะเลย <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าบอกกูได้สวายนี่สัตว์สงสัยแม่งเต็มแม่น้ำ เออ ทำใจครับ สามโมงเลยนะครับ นี่ก็ ตีไม้สุดท้ายแล้วครับ ก็จะเก็บแล้ว นี่ครับของเขิงอุปกรณ์เหยื่อนี่ก็เก็บแล้วครับ นี่ คว่ำตากแดดเรียบร้อย เหยื่อก็เก็บใส่ถุงแล้วนะครับ เก็บไว้ตกวันต่อไปครับเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น ส่วนนะนะคนไหนนะครับอยากจะ อยากจะรู้สูตรนะครับ คือขอเวลาอีกแป๊บนึงนะครับเพราะว่า จริงๆเหยื่อผมผสมประมาณตีห้านะครับผสมเสร็จแล้วก็มาตกเลย เหยื่อของผมนี่จะวันต่อวันเลยนะครับ ไม่ค่อยค้างก็คือค้างก็คือจะเนี่ยใส่ไว้อย่างเงี้ย แต่ว่าเงี้ยก็ไปแช่ตู้เย็นพอจะมาตกก็มาผสมใหม่อีกทีหนึ่ง คือจะไม่หมักทิ้งไว้นะครับ เหยื่อผมนี่จะวันต่อวันเลยทีเดียว เพราะผมว่าถ้าวันต่อวันเหยื่อมันจะ คือมันจะไม่รวมเป็นกลิ่นเดียวครับอย่างเราใส่มาหลายๆสูตรอย่างเงี้ย เหยื่อมันก็จะอ่าไปทางนู้นมั่งไปทางนี้มั่งครับมันจะเรียกปลาดีกว่าถ้าว่าเรามาหมักไว้เนี่ย เหยื่อมันคนละสูตรเดี๋ยวมันก็รวมกันหมดนะครับผมก็ว่าเลย ตั้งแต่ตกมาผมว่าผสมวันต่อวันดีกว่า คือใช้หมดภายในวันนั้นนะครับแต่ถ้าเหลือเราก็ใช้อย่างเงี้ยครับ ใส่ถุงแช่ตู้เย็น มันจะไม่บูดด้วยครับเหยื่อบางทีมัน ทิ้งไว้นานๆไปแล้วมันเปรี้ยวจัดบางทีปลามันก็ไม่เอาเหมือนกัน คือใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับคือของผมจะวันต่อวันเลย ครับได้ไงเดี๋ยว ถ้าว่างครับถ้ามีเวลา เดี๋ยวจะผสมให้ดูนะครับว่าผมใช้สูตรอะไร ปลามันถึงไม่ค่อยแดก จริงก็กินเรื่อยๆครับเหยื่อผม และเหยื่อผมนี่จะไม่ค่อยตายตัวนะครับบางที บางทีก็ซื้อมาไม่ครบเงี้ยก็มีอะไรก็ใช้ไปไงนะครับเหยื่อผมส่วนมาก มันก็มีปัญหาเรื่องเหยื่อครับ พอตกต้องมีมันปลามันมีตัวยังไงมันก็แดกครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวรอสักสักหน่อยครับผม เดี๋ยวลงให้แน่ครับว่าสูตรผมใช้อะไรมั่ง ไงเดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายกันดูนะครับว่าวันนี้ จะมีบทสรุปยังไง นี่ครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นไม้ปิดทิปเลยนะครับ นี่ครับตะกร้ออาคมเอาอีกแล้วนะครับ ตะกร้ออาคมแค่ดมก็ติดก็มาอีกแล้วสองตัวคู่แพ็คคู่กันเลยทีเดียว นี่ก็จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ปลาขนาดสองตัวนี้ดึงไม่นี่ไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า ตะกั่วมันใหญ่ครับเนี่ยตะกั่วของผมเม็ดใหญ่มากลูกมาหกสิบเจ็ดสิบอะครับ เพราะนั้นเวลาปลามันดึงเนี่ย มันจะไม่ค่อยรู้หรอกครับเวลาปลาดึง เพราะผมใช้ตะกั่วใหญ่ เพราะว่าเอ็นผมใหญ่ครับเอ็นผมนี่ยี่สิบห้าปอนด์เลยทีเดียว เรียกว่าดึง ดึงถ้าว่าติดนี่ก็ดึงมาหมดเลยครับ นี่ครับน่าจะเป็นปิดทิปแล้วนะครับ เก็บของหมดแล้วนะครับผม นี่ครับเหลือปลาในกระชังเนี่ยนะครับ มาตอนนี้น้ำลงแห้งมากเลยนะครับ แห้งมากกว่าทุกวันเลยทีเดียวดูครับ แห้งไปยันนู่นเลยครับ แดดก็โอ้โหสุดยอดน้ำไหลค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับ น้ำวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่า ครับผลงานวันนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ครับตอนในเช้า นี่ครับยังไม่ตายนะครับผม ใครว่ามันตายมันยังไม่ตาย นี่ครับมันยังไม่ตายเลยทีเดียว ก็ปล่อยไปครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ปล่อยนะครับแต่อ่ะโอเค ปล่อยไปดีกว่าวันนี้ ไป ปล่อยไปแล้วนะครับ เผื่อกูจะได้บุญครับ ดูผลงานวันนี้กันดีกว่า ดึงค่อนข้างจะยากนะครับมันติดตรงนี้แหละเนี่ยมันติด เนี่ยเออโอเคไอสัตว์ติดตรงนี้ โอเค เรามาดูผลงานกันนะครับวันนี้ ผลงานวันนี้ครับนี่ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมี ปลาดุกหนึ่งตัว เขย่าเขย่าหน่อยดีกว่านี่เขย่าเขย่าครับนี่เออ ปลาดุกหนึ่งตัวไซส์ก็จะประมาณโลหนึ่งได้ แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยอีกนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่วันนี้นี่ครับ มีปลาเล็กปลาน้อยพวกกำมังตะโกกเล็กๆก็มีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วสักทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีปลาดุกมาด้วยตัวหนึ่งถ้าไม่มีปลาดุกนี่ก็คงจะแห้วแล้วครับ แล้วก็จะมีไอ้ที่ได้ล่าสุดสองตัวนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้อีกสองตัว ก็โอเคครับผมวันนี้ ปลามันจะมาเริ่มกินวันนี้นะครับ มันจะกินช่วงเช้าช่วงหนึ่งแล้วก็ทิ้งยาวเลยนะครับ มากินอีกทีก็ประมาณบ่ายสองครับบ่ายสองครึ่งเงี้ยมันถึงจะเริ่มมากินอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ถ้าตีไปมันก็กินอีกแหละครับแต่ว่ามันหมดหมดเวลาแล้วมันจะสี่โมงด้วยวันนี้ ก็กลับก่อนแล้วกัน ถ้ายังไง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ